สวัสดีครับชาว FC วันนี้เราสองคนนะฮะมาไกลอีกแล้วนะครับ มาประเทศจีน เมืองที่เรามานี่อยู่ที่มณฑลยูนานนะฮะถือว่าเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของมณฑลยูนานคือคุนหมิงนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกที่สวยที่สุดของคุนหมิง แต่เป็นน้ำตกที่เขาประดิษฐ์ขึ้นมานะฮะสร้างขึ้นมาเอง นางแบบเราสดชื่นมากนะฮะวันนี้มาเยือนดินแดนจีนเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ จะเห็นบริเวณรอบๆนะฮะเขาจะมีเป็นสายน้ำอยู่รอบด้านหลังจะเป็นตึกที่ค่อนข้างจะสูงนะคุนหมิงนี่เป็นเมืองที่ค่อนข้างจะเจริญมากนะฮะทันสมัย สนามบินนี่ก็เป็นอันดับ 4 ของประเทศจีนนะฮะที่ใหญ่ที่สุดนะฮะแล้วก็ตรงนี้นอกจากจะเป็นลานน้ำตกแล้วก็มีรถสำหรับให้เด็กเล่นนะฮะเช่าเล่นนะฮะตอนนี้นางแบบเรานะ ก็พาชมบรรยากาศโดยรอบของน้ำตกนะฮะที่คุนหมิงนะฮะคุนหมิง ก็มีนักท่องเที่ยวมาทัศนศึกษากันเยอะนะครับ เห็นด้านหลังก็จะเป็นรถที่เด็กๆเช่ามาเล่นกันนะครับ นอกจากนี้นะก็มีร้านนะฮะขายของร้านเครื่องเล่นนะฮะมากมายนะครับ คุนหมิงนี่เป็นเมืองที่อยู่บนเขายอดเขาเลยนะฮะถือว่าสูงกว่าระดับน้ำทะเล เพราะนั้นถ้าเดินเร็วๆนี่จะค่อนข้างจะเหนื่อย เพราะนั้นเขาก็มีเทคนิคว่ามาคุนหมิงต้องเดินช้าๆหน่อย อากาศช่วงเช้าก็จะค่อนข้างเย็นนะฮะประมาณ 15 องศานะสายๆตอนนี้แดดก็มาสักประมาณ 20 กว่าองศาแล้วนะฮะแต่ถ้าบนยอดเขานี่ก็จะต่ำไปประมาณ 10 กว่าองศานะครับก็ถือว่าเป็นเมืองที่อากาศดีมากนะครับเราจะพาชมบรรยากาศรอบๆนะฮะด้านหลังก็จะมีนักท่องเที่ยวมีเด็กเช่ารถเล่นตอนนี้ก็ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์จุดหนึ่งของคุนหมิงนะซึ่งเป็นเมืองที่ค่อนข้างจะเจริญทางมณฑลยูนานของจีนนะซึ่งอยู่ทางใต้ของจีนจริงๆคุนหมิงนี่มันก็ไม่ห่างจากเราเท่าไหร่นะฮะก็ใกล้ๆเพราะว่าเดินทางแค่2 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมอีกหลายที่นะฮะที่ประเทศจีนที่เรามาคราวนี้นะครับ ที่คุนหมิงนะแล้วมีอะไรก็จะมาทำเป็นคลิปนะมีนางแบบสวยๆนะคอยพาชมนะครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ